สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้มาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง บ้านรุน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ ทราบข่าวว่ามีรถคันหนึ่งนะครับ มาไหว้หลวงปู่ตั้งแต่เช้านะครับ พอมาถึงก็มาเสียสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ มาขวางทาง พี่ทัศน์บอกว่าขวางทางไว้นะครับ ก็เข็น ก็เป็นรถใหม่ๆนะ แต่มาเสียได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปถามพี่ทัศน์ แล้วก็จะไปถามทะเบียนเลขกับพี่ทัศน์นะครับ เป็นรถคันนี้นะครับ FC ขออนุญาตถ่ายห่างๆนิดหนึ่งเนาะ ไม่ได้ไปถ่ายไกลนะครับ เป็นเพราะว่าดูแล้ว เจ้าของเขาก็ไม่อยากให้เราออกสื่อเนาะ เราก็เลยอยากจะฝากแนวทางให้ FC เผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันนะ คือเป็นแนวทางเด้อ FC นะครับ เป็นรถคันนี้นะครับ แอดขออนุญาตถ่ายห่างๆ ผ่านไปแวบๆนะครับ มาจากกรุงเทพนะ สวยๆนะครับ ไม่ขออนุญาตถ่ายให้เห็นนะครับ เป็นรถมาตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็มาเสียนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ตัวเลขกับพี่ทัศน์นะครับ ว่าเลขได้เลขอะไรนะครับ จดไว้แล้วนะครับ พี่ทัศน์ว่าจดไว้แล้ว เอาไปดูกันครับ สวัสดีพี่ทัศน์ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
พอดีมาแปลกๆ วันนี้มาทราบข่าวว่าพี่ทัศน์รถเขามาแก้บนหลวงปู่แล้วรถมาเสีย เป็นยังไงนะ เล่าให้ฟังที่ไปที่มา มาตั้งแต่ตอนไหน
ครับ พอดีรถหกล้อเขาขนว่าวใหญ่มาเนาะ แล้วก็ลงจากรถก็ไม่ได้ถามใคร ก็ไม่ดูว่าใครอยู่เฝ้ายังไง มาปุ๊บก็คุยกันสองคน เข้ามาสองคนก่อน ก็น่าจะเป็นลูกศิษย์ของเขานั่นแหละ แต่พอผมเห็นเขาไม่ลงจากรถ ไม่มาถามมาอะไร ผมก็เลยวิ่งไปที่กระท่อมหลวงปู่ ไปฝั่งโน้น พอดีข้าเจ้าของเขามาถวายว่าว ก็มีคนขายลอตเตอรี่โทรไป บอกว่าน้าอยู่ที่ไหน ว่าอยู่ที่กระท่อม เขาให้ถามหา เขาให้มานี่ก่อน เขาจะเอาว่าวมาถวายหลวงปู่ มาแก้บนว่าวใหญ่ประมาณสามตัว ขนมาเอง ผมก็บอกว่าน้าไม่ไปหรอก รอก่อน เพราะเขาไม่ได้ถามน้า ผมก็เลยอยู่เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง นึกว่าเขาไปแล้ว แต่พอดูเขาก็โทรไปอีกว่าเขาจะมัดว่าวตรงนั้นตรงนี้ ผมบอกว่าไม่ต้องมัดหรอก ถ้าไม่ขอหลวงปู่ แต่พอรถตู้มาปุ๊บ ที่เขามา ก็มาเสียตรงทางเข้าพอดี จอดแบบไปหน้าก็ไม่ได้ เดินหลังก็ไม่ได้ สตาร์ทไม่ติด ดับก็คือดับเลย
มาดับเลย
มาดับเลยครับหลวงปู่ แต่อันนี้น่าจะพูดอะไรผิดสักอย่างนี่แหละ หลวงปู่ให้ดับ หรือหลวงปู่ให้โชค อันนี้ก็ไม่ทราบครับ ก็เลยถวายว่าวตัวใหญ่ ผมก็มาจัดให้เขา บอกว่าถวายตรงนี้ตรงนี้นะพี่ แต่ถ้ามาแล้วไม่เห็นผม คือมัดว่าวตามธรรมชาติไม่ได้ ผมต้องจัดแจงให้ คือผมคิดแล้วว่าเวลามาถ้าไม่ถามนู่นนี่นั่น ถามหลวงปู่อย่างงู้นอย่างนี้ หรือไม่จุดธงจุดธูป ท่านก็จะลงโทษแบบนี้แหละ
ขันห้าขันแปดมีไหม
ไม่มีครับ
นั่นแหละ
ครับ ไม่ได้ ปกติแก้บนต้องมีขันห้าขันแปด
ครับ ต้องมีผลมงผลไม้มาบ้าง
ผลไม้มา อันนี้คือเอาว่าวมากับข้าวให้ไก่แค่นั้น
เอาว่าวเอาข้าวให้ไก่ อ๋อ
ครับ แล้วก็ไม่ถามคนเฝ้าด้วย
รถเสียเลย ไม่มีวี่แววอะไรจะเสีย
ไม่มีวี่แววหรอกพี่ รถใหม่ๆ
รถใหม่ๆ เลยบ่
ตู้ใหม่ๆ ขับมาถึงหน้าหลวงปู่ก็คือดับเครื่องก็คือดับเลย สตาร์ทไม่ติด
ดับปุ๊บสตาร์ทไม่ติดเลย
ครับ สตาร์ทไม่ติด
ต้องเข็นก็ไม่ได้ ไปหน้าไม่ได้
อยู่ตรงทางคนจะเข้ามาก็ไม่ได้ ก็ต้องจอดฝั่งโน้น แล้วก็จะกลับก็เข็นไปไว้ทางใกล้ต้นจบก รอรถสไลด์มายก
อันนี้ก็คือรถก็ต้องอยู่นี่
ครับ
เลย เสียอยู่นี่
ก็รออยู่นานหน่อย ก็อาจจะทั้งวันเลยวันนี้
แต่เราขออนุญาตสงวนลิขสิทธิ์ไม่ถ่ายรถเขานะครับ
ครับ
เผื่อ
ถ่ายไม่ได้เพราะกลัวเจ้าของเขาไม่ให้ถ่ายอย่างงู้นอย่างนี้ก็เกรงใจเขา
เพราะเจ้าของเขาก็รู้สึกว่าจะไม่อยากออกสื่อด้วยกันเลย
คือไม่อยากออกสื่อ แล้วก็ไม่อยากคุยกับ YouTube เขาเบื่อ
เขาเบื่อ YouTube <laughs> แต่เราก็ไม่เป็นไร เราเอาแค่ตัวเลขเพื่อฝาก FC เป็นทะเบียนเฉยๆ
ครับ คือเราก็
เพื่อ
ตั้งใจมา
ครับ
หาหลวงปู่แต่ขับรถมาเสีย อันนี้ผมก็อาจจะคิดบ้างว่า เอ๊ะ ทำไมรถต้องเสีย รถใหม่ๆ ผมก็พิจารณาตัวเองดูว่า เอ๊ะ ทำไมรถต้องเสีย หลวงปู่ลงโทษอะไร หรือหลวงปู่ให้โชค อันนี้ก็แล้วแต่ FC ดูชมเนาะ พิจารณาก็เป็นแนวทาง เราก็ต้องเอาทะเบียนรถมาเป็นแนวทางให้ FC ได้ดู
ค่ะ
เราเป็นสายประชาสัมพันธ์บุญของหลวงปู่อยู่แล้วนะครับเราถ้าใคร
ครับ อันนี้ครับ
อ่ะ ดูทะเบียนรถ FC นี้ครับ
เลข 4 คันนี้คือข้างหน้า ครับ แต่ตัวอะไรเราอย่าไปเปิดเผยทะเบียนรถเขา เอาแต่ตัวเลข
เอาแค่ตัวเลขมาพูดให้ฟังนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแอดจะถ่ายห่างๆ ให้ดู
6921 ครับ 6921
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรถเราจะถ่ายห่างๆ ให้เห็นนะ นิดๆ หน่อยๆ เนาะ
46921 นะครับ
เดี๋ยวเขาว่า โอ้ย ช่องมันนี้ไม่ชัดเลย เอาช่องมันนี้ดูใกล้ๆ หน่อย เดี๋ยวไม่ชัดเลย
ช่องมณีถ่ายไม่เป็น <laughs> ขออภัยหลายช่องเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับก็
มาหลายช่อง
บางทีก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดช่องครับ
จ้ะ
แปดช่อง บางทีมันก็เห็นคาง เห็นปิง
ใช่ค่ะ เพราะว่า
คางก็คือข้างหนึ่ง
พื้นที่เนาะ
อ่ะ หมุนมาทางนี้
ปิงก็คือเต็ม
จ้ะ
อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหมุนพวงมาลัยกันพี่
อ่ะ หมุนพวงมาลัยอ่ะ เดี๋ยวหาว่าทิศพันธ์ถ่ายไม่เป็นนี่เด้อ FC แคปหน้าจอ ชัดปานนี้สิปานใดเนาะ แต่เก้า
โอ้ เท่ากับช่อง 7 เลย
ทะเบียนนี่สวยมากนะนี่
ครับ
6921 6921 อย่าลืมว่า
เอาตัวเลขมาก็คืออยากให้ FC ได้ดูได้ชมและพิจารณาพวกเราก็ให้เป็นแค่แนวทาง
เพราะว่า
โอกาสแบบนี้มันมีบ่อยไหมที่ว่ารถมาเสีย
ครับ
ส่วนมากจะออกเนาะ
ก็เหมือนรถชนต้นไม้พี่ ก็ออกเต็มๆ เลย อันนี้หลวงปู่จะให้เป็น
อันนี้ก็ไม่แน่เนาะครับเนาะ
ครับ อันนี้ก็ไม่แน่เพราะเราไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน และไม่รู้ว่าหลวงปู่จะ
ปิดไว้ก่อน
ลงโทษอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ว่า
อันนี้ก็ไม่แน่หรอกพี่ อาจจะพูดผิดอะไรสักอย่าง อาจจะอยากท้าทายอะไรสักอย่างนี่แหละ
ท้าทายหลวงปู่หรือเปล่า
บางที เอ๊ะ ทำไมสถานที่อย่างนี้หลวงปู่อยู่จริงไหม อยากท้าทายมันเป็นยังไง อันนี้ก็ แต่เราคิดไปเองเนาะ เขาไม่ได้พูด
ค่ะ
เราคิดไปเอง
คิดไปเอง อันนี้เป็นคิด
คือตามที่ผมเคยเห็นนะพี่ อย่างสมมติว่าบางคน เฮ้ย หลวงปู่เป็นอย่างงี้งี้ เขาอยากท้าทาย บางทีต้นยางขนาดนี้ขับทำไมต้องชน ครับ นั่นแหละ ตัวผมเองก็เคยชนมาเหมือนกัน และบุบเหมือนกัน
ครับ คนที่มามีแต่คนคุยเก่งๆ ด้วยนะ
ครับ ใช่พี่ มีแต่คุยหยาบ คือฉลาดกว่า
ครับ
ที่เราเห็นอีก ก็อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเด้อ FC
เป็นแนวทาง FC เด้อ ตัวเลขก็เป็น
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้รวยเขาลอตเตอรี่สักใบหนึ่ง ไม่ต้องเอาเยอะหรอก
นะคะ เพราะว่ามาเจอรถเสียเนาะ
ครับ มาเจอรถเสีย
ขับมาดีๆ มา เข้ามาจากทางไหนนะพี่รัฐ
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ครับ เห็นเขาบอกว่ากรุงเทพ
ไม่เสียแต่ดันมาเสียตรง
กรุงเทพ
มาเสียหน้าหลวงปู่หน้ากระท่อมเลย
หน้ากระท่อม
คือเสียอยู่ตรงทางเข้าพอดีในป้ายเลย ข้างหน้าป้ายประมาณ
จังหวัดอาจารย์สมจิตเลย น่าจะมาจากติดกับอาจารย์สมจิตแล้วมั้ง อยุธยา
<laughs>
อ่ะ ก็มันไม่ใช่ง่าย ๆ ที่รถจะมาเสียนะ
ยากครับ
ยากมาก แล้วทำไมไม่เสียที่อื่น แล้วมาเสียตรงกระท่อมนี้นี่แหละเป็นที่เรา
แปลกเนาะ
ตอนเจ้าของก็เปิดฝากระโปรงดูแบตหลวมไหม เป็นยังไงนะ สตาร์ทยังไง เขาดู โอ้ ตั้งแต่เช้าพี่คิดดูตั้งแต่
เข้ามากี่โมงนะ
ก็ประมาณน่าจะ 7 โมง เพราะผมกวาดเพิ่งเสร็จ ก็ประมาณ 7 โมง 7 โมง 8 โมงไม่เกินนั้น
ณ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว ตอนแรกผมมาจากกระท่อมก็นึกว่ารถเขาจอด ก็เลยจับไปบอกเขาว่าพี่จอดขวางถนนทำไม พอมานั่งปุ๊บก็คนขายลอตเตอรี่ว่า น้า รถเขามาไหว้หลวงปู่แล้วก็เสีย เขามาถวายว่าวด้วย อ๋อ ทำไมต้องรถเสียด้วย ก็เลยสงสัยว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนี่แหละ
ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เพราะเราก็เจอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เจอ เพราะว่าเขา
อยู่ตรงนี้เจอทุกอย่าง
เราก็อยากจะถามอยู่เมื่อกี้ว่า เขาก็ไม่อยากบอกว่าเป็นอะไรนะ
ครับ ถ้าที่จริงเรา อันนี้พูดต่อหน้าหลวงปู่เลย ไม่ได้พูดเดิมเขาเนาะ
จ้ะ
คือพูดต่อหน้าหลวงปู่ ถ้าเรามาถวายว่าว อยากถวายว่าวได้มาจากอะไร เราบนหลวงปู่ว่ายังไง ทำไมต้องถวายว่าว เราก็อยากรู้ คือเขาสำเร็จแหละ แต่สำเร็จเรื่องอะไร ขอหลวงปู่กี่วันกี่เดือนเนาะ บางทีคนเราหาทางออกไม่ได้ก็ต้องมาอาศัยหลวงปู่
ค่ะ
ครับ บางทีผมอยู่กรุงเทพไม่รู้ว่าเขาไปหาหลวงปู่อยากแก้บนอะไรได้บ้าง บางทีเราดู YouTube ปุ๊บ เขามาแก้บนโดยการถวายว่าวเขาก็สำเร็จ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็อยากเผยแพร่ แต่เจ้าของเขาไม่ให้ถ่ายก็ไม่เป็นไร
ครับ
จ้ะ
เราก็เอาตัวเลขมาให้ FC
จ้ะ
ให้ FC ดูเนาะ
เพราะเราก็ชอบตัวเลขอยู่แล้ว
จ้ะ ค่ะ เพราะว่าที่รถเสียอยู่ๆ ก็มาเสียเนาะ
ครับ อันนี้คือมันเป็น จะว่าบังเอิญก็ไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ขับมาตั้งแต่
มันต้องเป็น
แต่
มาจากกรุงเทพ
คำพูดอะไรสักอย่างนี่แหละ
กรุงเทพยังมาได้เนาะ
ดูอีกที่หนึ่งค่ะพี่
อันนี้ก็สุดท้ายนี่ก็ต้อง
โชว์อีกครับ
โชว์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่ะ โอเค
ทะเบียนรถที่ขับมาหาหลวงปู่
แล้วเสีย
อยู่ๆ ก็
รถเสีย
ดับเครื่องแบบ
เครื่องดับสตาร์ทไม่ติดเลย
ต้องเอารถสไลด์
ยกอย่างเดียว
ยกขึ้นไปกรุงเทพ ก็ค่ารถก็เป็นหมื่น
มาเสียบ
มาจากกรุงเทพดีๆ นะครับ
ครับ
แล้วก็มาดับที่หน้ากระท่อมนะครับ
ครับ
46921 ครับ
FC อาจจะหลายคน เอ๊ะ ทำไม FC ทำไมบอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ถ่ายรูปรถให้ดู ก็คือเรา
เราถ่ายไม่ได้ครับ
คือเขาเหมือนกับไม่ให้เราถ่ายนะ ก็เลยเราขอสงวนลิขสิทธิ์
สิทธิ์ของเขา
เป็นสิทธิ์ของเขา เราก็อยาก
สงวนสิทธิ์ครับ สงวนสิทธิ์
เราก็ไม่
คือเขาไม่อยากออกสื่อก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่เราออกตัวเลขให้ดู
แต่เราสามารถเอามาพูดคุยได้เนาะ
เอา พูดคุยได้เพราะมาเกิดที่นี่เราต้องคุยที่นี่
ว่า
ครับ เราต้องคุยว่าปาฏิหาริย์หลวงปู่เป็นยังไง นี่แหละปาฏิหาริย์หลวงปู่ บางทีเราอาจจะพูดผิดอะไรสักอย่าง บางทีเราอาจจะท้าทายอะไรสักอย่างที่ผมเคยเจอมา ครับ ขนาดผมขับรถมา โอ้ หลวงปู่ไม่ขึ้นไปไหว้เด้อวันนี้ รีบ ต้นยางขนาดนี้ บุบ
ชนเลย
หมด
หมดหลาย หมดเป็นหมื่น
อันนี้เจอกับตัวเองนะ แต่อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคน
ใช่
ครับ แต่ผมเจอแล้ว
ใช่
ไม่ได้ว่าบอกให้พูดอย่างงู้นอย่างงี้ให้มา คือเจอตัวจริง
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ตัวจริงอีกที
ค่ะ
ครับ อย่างคนขับชนต้นยาง ทะเบียนรถก็ออก
ค่ะ
คนอยู่อำเภอถอยชนต้นยาง มันออก